Wo Long Fallen Dynasty กับบอสตัวที่ 3 หมูยักษ์ ตัวโคตรใหญ่ โจมตีโคตรแรง ขนาดมีท่านจูล่งมาช่วยเนี่ย ก็ยังตายไม่รู้กี่ครั้งเลยนะ เทคนิคมันง่ายนิดเดียวครับ มาดู Easy Kill วิธีปราบหมูยักษ์ เริ่มต้นมาเนี่ย มันจะเปิดด้วยท่าพุ่งชนครับ จะเข้าไปตีก็ได้ แต่รอ parry ดีกว่านะ ส่วนอาวุธเนี่ยเลือกใช้อะไรก็ได้ครับ แต่ผมเลือกใช้อาวุธที่ drop จากบอสตัวแรก จังหวะที่ต้องสังเกตให้ดีคือการโจมตีสีแดง ยกขากระทืบแบบนี้ ปัดการโจมตีได้ก็ต่อด้วยท่าพิเศษเลย เกจสปิริตมันแตกลงไปนอนแบบนี้ก็ต้อง ทุบหัว โจมตีต่อได้ก็จัดไปครับ แต่ไม่ค่อยได้ผลนะ ป้องกันไว้ดีกว่า เราจะป้องกันเอาไว้เพื่อรอสวนท่าสีแดง ส่วนท่านจูล่งที่ตามมาเป็นผู้ช่วยของเราเนี่ย ก็หวังพึ่งอะไรไม่ได้นะ อย่าคิดว่าจูล่งจะช่วยปราบหมูให้ ไม่มีทางอะ นั่นไง ท่านจูล่งถอยออกมา เดี๋ยวก็ตายหรอก พยายามยั่วให้หมูมันเล็งโจมตีมาที่เราครับ มาทางนี้ดิเฮ้ย มาแล้ว สีแดง parry เรียบร้อย จัดหนักไปเลย ท่าพิเศษของค้อนอันนี้เนี่ยใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ปิดฉากด้วยทุบหัว ครึ่งหลอดแล้ว ตีมัน ให้มันหันมาโจมตีเรา รอดูมันจะทำอะไร จูโล่งอย่าเข้าไป ปัดการโจมตีเราเข้าไปซ้ำ โอ้โหพุ่งสองทีก็ได้เหรอ นั่นไง จูโล่งเข้าไปหาเรื่องตายแล้ว นี่หรือคือห้าทหารเสือแห่งจกก๊ก มาถ้าสีแดงแบบนี้มันจะพุ่งมากิน ก็ปัดไป มีอะไรใส่หมด ไม่ต้องกลัวตาย เพราะตายมาไม่รู้กี่รอบแล้ว พอจะเข้ามาบวกระยะประชิดเนี่ยมันก็ยากอย่างเงี้ยนะ รอป้องกันดีกว่าครับ เอาละทุบหัว และตอนนี้เรามีท่าใหม่ อัญเชิญกระสุนกิเลน เป็นท่าที่ได้มาหลังจากฆ่าลิงยักษ์ได้นะครับ เก็บไปใช้ตอนมันใกล้ตายก็แล้วกันสำหรับเจ้าหมูยักษ์เนี่ยให้ถอยห่างรอสวนกลับดีกว่าเข้าไปคลุกวงในนะ
助かった。
เมื่อปราบหมูยักษ์ได้ก็จะเจอกับแม่นางผู้เลอโฉม
ありがとう。
จูโล่งถึงก็บอกว่าข้าไม่ได้ช่วยอะไรเลย เป็นผลงานของจอมยุทธท่านนี้ อยู่ไปก็เกะกะ งั้นข้าขอลาดีกว่า เอาละครับ ถ้ายังปราบหมูยักษ์ไม่ได้ก็มาลองพยายามดูอีกรอบ
私の名は高尚。黄金のことを調べているの。
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
その逆。
เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ
拙者は一度。